แต่ไม่อยากให้แกยังไม่ได้ไปพร้อมเราหรอกเมื่อประมาณ3-4 ทุ่ม
หนู
จับรอด้วย
ใครถ่ายคลิปอะไร พี่วง ไม่เดี๋ยวเขาก็ไปเอาเสียงออก
โอเคป่ะพี่พงษ์
เดี๋ยวเขาก็ไปเอาเสียงออก เขาไปพากเสียงใหม่พี่แม่
เก่งนะคนอัดคลิปเก่งเขาไปเอาเสียงออกได้นะ
พี่ทำไมต้องไปยืนนะน้องพี่มานี่ดิ
ไม่เอาเดี๋ยวพี่จำให้
มันไม่ใช่พริก
อืมจาม
อันนี้เมนูอะไร
ลาบ
โอ้โหเยี่ยไม่เปลี่ยนเมนูเลยดิ ยากตรง
ง่ายสุดแล้ว ควันขึ้นแล้วเนี่ย
น้องเมื่อกี้
เออ พี่น้องอันเนี้ยเท่านี้ได้ใช่ไหม
ฮะ
เท่านี้ได้ใช่ไหม
ใช่
คนคนคน เออ
พี่จะลงคลิปเลยมีอยู่แค่เนี้ย
อืม
ไม่แต่ไม่อยากให้แกยังไม่ได้ไปพร้อมเราหรอกเมื่อประมาณ3-4 ทุ่มอ่ะค่อยตามไป ไม่หรอกเรากินไม่ทัน หรือไม่จริง
ได้แล้ว
พี่ลองทำอะไร
ถ่ายคลิป
คอนเทนต์เหรอ
อืม
พี่จะทำคอนเทนต์เลยวะมีแค่ข้าวคั่ว
ครัวเขาคั่วเลยนะ
ครัวเขาครัวนี่แหละ
อย่างเดียวอะ
คนมันชอบดูแปลกๆปะใช่ปะ
แค่ข้าวคั่วเนี่ยนะ
ใช่
แปลกจริง
หรอ
มีอะไรน่าดูข้าวคั่ว อีกนานปะเนี่ยพี่พงษ์
อีกแป๊บนึง
ไฟดับไปแล้วปะวะ
เออ
อ๋อยังอยู่